สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับ ทีมข่าว สวทอุดรธานีก็ได้มีโอกาสติดตามคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC ซึ่งก็นำโดยนางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่เจ็ดลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยวันแรกครับก็ตรวจประเมินที่สำนักงานสรรพสามิตสาขากุมภวาปี มีนางสาวนายนาพิสุทธิรัตน์สรรพสามิตพื้นที่อุดรธานีพร้อมนายสำราญศรีวปัญญาพรหัวหน้าสำนักงานสรรพสามิตสาขากุมภวาปีนำเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับพร้อมชี้แจงผลการดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อขอรับรองมาตรฐานการให้บริการในการเป็นศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนเดินทางไปตรวจประเมินณหน่วยงานสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุมภวาปีในช่วงเช้าวันที่สองครับก็ลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีสองก็มีนายชาญชัยศรีสำเริงผู้จัดการให้การต้อนรับคณะและนำเยี่ยมชมวิธีการกระบวนการและผลการดำเนินการเพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการมีความสะดวกพร้อมรับชมการแสดงนวัตกรรมของการไฟฟ้าที่มุ่งให้บริการประชาชนด้วยความรวดเร็วประกอบไปด้วยนวัตกรรมกระบวนงานการแจ้งไฟฟ้าดับและวิเคราะห์แบบออนไลน์การซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าโดยไม่ต้องตัดกระแสเครื่องวัดอุณหภูมิหม้อแปลงอัจฉริยะใช้ตรวจสอบความผิดปกติของหม้อแปลงเครื่องตรวจวงจร อาร์ ซี ดี สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยและหุ่นยนต์สำรวจต้นไม้เพื่อใช้สแกนต้นไม้ในระบบสายส่งเพื่อป้องกันไฟฟ้าดับ
มุ่งหมายที่จะให้หน่วยราชการและก็รัฐวิสาหกิจเนี่ยมีการบริการที่ดี ประทับใจเข้าถึงง่าย และก็มีความสะดวกกับประชาชน แล้วก็มีบริการที่เป็นไปตามความต้องการของประชาชน เพราะฉะนั้นหัวใจของ GECC เนี่ยจะมีการประเมินความต้องการของประชาชนในพื้นที่ก่อนว่า ประชาชนในพื้นที่ที่หน่วยงานนั้นตั้งอยู่เนี่ยเขาต้องการรับบริการประเภทใดบ้างนอกเหนือจากที่บริการที่หน่วยงานจัดให้แล้วเนี่ยอย่างเช่นที่มันมากมายเกินไปกว่านั้นอย่างบางแห่งเนี่ยหลายแห่งก็น้ำดื่มที่นั่งคอยสะดวกสบาย ต้องการกาแฟต้องการ ไวไฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เสริมๆเข้ามาในสิ่งที่ประชาชนต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน่วยงานใดประสงค์ที่จะขอรับการประเมินเป็นศูนย์ราชการสะดวกเนี่ยก็จะต้องจัดบริการเหล่านั้นให้ตรงกับความต้องการของประชาชนค่ะมันจะมีเกณฑ์หลายหลายข้อหลายระดับที่จะต้องประเมินกว่าจะได้เป็นศูนย์ราชการสะดวก แต่เมื่อได้แล้วเนี่ยหน่วยงานจะภาคภูมิใจ เพราะว่าเท่ากับว่าเราเป็นหน่วยงานที่อยู่นั่งเนี่ยอยู่ในหัวใจของประชาชน สามารถที่จะให้บริการประชาชนอย่างประทับใจและเขาพึงพอใจ
ทางนี้ครับศูนย์ราชการสะดวกหรือ Government Easy Contact Center มีชื่อย่อว่า GECC ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการมีความสะดวกรวดเร็วลดขั้นตอนกระบวนงานที่ไม่จำเป็นเข้าถึงได้ง่ายในทุกเรื่องในการให้บริการประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีหน่วยงานยื่นขอรับรองการประเมิน ส องพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์ ผ่านการตรวจประเมินจำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ศูนย์ โดยต่อจากนี้ครับ คณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่เจ็ด ก็จะได้สรุปผลการตรวจทั้งหมดนำเสนอคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพิจารณารับรองมาตรฐาน การให้บริการศูนย์ราชการสะดวก มอบตราสัญลักษณ์และโล่แก่ผู้บริหารศูนย์ ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่ก็คือข่าวสารจากจังหวัดอุดรธานี ผมฉัตรชัยเคนสุวรรณทีมข่าว สวทอุดรธานี รายงาน